ขุดอีกวีรกรรม มินพีชญา หรือบอสมิน ชวนตลกหญิงชื่อดังขายตรง เปิดพีระมิดพารวย ตลกอีสานคนรักเยอะ ให้หามาสองร้อยคน ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนี้ แห่คอมเมนต์ รู้เลยว่าเป็นใคร โดยเพจดังอย่าง เก็ตฟิล ได้ขุดวีรกรรมบอสมิน หรือนางเอกสาวมินพีชญา หนึ่งในบอสดาราดิไอคอนกรุ๊ปที่ก่อนหน้านี้เคยโทรติดต่อตลกหญิงชื่อดังไปหาถึงที่บ้าน พร้อมชักชวนร่วมธุรกิจขายตรง ซึ่งนั่นยังไม่ได้เป็นดิไอคอนกรุ๊ปเป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่ง โดยทางเพจก็ได้เล่าบทสนทนาของตลกดังกับบอสมิน หลังจากนั้นตลกดังก็รอบอสมินที่บ้านอยู่นาน กว่าบอสมินจะลงมาหา และทักว่าขับรถอะไรมา พร้อมถามเรื่องทั่วไปก่อนเข้าเรื่อง โดยเอารถหรู รถยุโรปมาเปิดให้ดู ถามตลกดังว่ารถหรูทั้งหมดชอบคันไหน ตลกดังก็ได้แต่ตอบว่าไม่รู้จักรถหรูเลย บอสมินก็ถามต่ออีกว่าที่บ้านมีรถกี่คัน ตลกดังก็ตอบว่ามีรถธรรมดาทั่วไป แล้วก็รถเบนซ์คันหนึ่ง บอสมินก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องรถ แถมบอสมินยังถามตลกดังต่ออีกว่า แล้วพี่มีเงินเก็บถึงห้าร้อยล้านหรือยัง ตลกดังก็เลยตอบว่ายังมีไม่ถึง บอสมินก็เลยบอกว่าพี่มีเท่านี้พี่พอหรือยัง ตลกดังก็เลยตอบตรงๆไปว่าแค่มีกินมีใช้ก็พอแล้ว บอสมินก็เลยบอกว่าไม่ได้ เอาอย่างนี้มินจะทำให้พี่รวย แล้วเปิดพีระมิดให้ตลกดังดู พี่ช่วยหาคนให้มินอีกสองร้อยคน แล้วพี่จะรวย แถมยังบอกอีกว่าพี่เป็นคนอีสาน มีคนรักเยอะแน่นอน น่าจะทำงานหาคนได้เยอะกว่ามิน ตลกดังเห็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่บอสมินพูดไปแล้วฉีกซองกิน ตลกดังเห็นก็บอกว่าแม่พี่ก็กินตัวนี้อยู่ บอสมินก็เลยชวนตลกดังสมัครสมาชิก สองหมื่น กว่าบาท แล้วเดี๋ยวให้เขาส่งของไปให้ที่บ้าน แล้วมีการพูดคุยเรื่องรถ ตลกดังก็รู้สึกเอ๊ะ ก็เลยสมัครแค่นี้จะได้จบ จากนั้นมีเบอร์ที่เคยโทรมาหา มานัดไปหาบอสมิน เป็นผู้ช่วยบอสมิน โทรจิกว่าทำงานหรือยัง หาคนให้ได้หรือยัง ขณะที่ตลกดังก็กำลังทำร้าน จะเปิดร้าน แล้วมาโทรจิกแบบนี้ ตลกดังเอะใจว่าทำไมต้องอยากให้ทำงาน อยากให้รวยอะไรขนาดนั้น หาคนสองร้อยคน ไม่มีปัญญาไปหา ตลกดังไหวตัวทัน หลังจากนั้นเวลาบอสมิน เจอตลกดังก็จะเชิดเหมือนไม่รู้จักกัน จากนั้นเวลาผ่านไปจนมินกลายเป็นบอสใหญ่ดิไอคอน และเป็นข่าวดังจนถึงวันนี้ จากนั้นตอนมีธุรกิจดิไอคอน มินไม่ได้มาชวนตลกดัง แต่เป็นบอสสวยมาชวนตลกดัง ซึ่งบอสสวยมักจะเอาธุรกิจมาลงตามรายการต่างๆ โดยมาขายคอร์สในรายการของตลกชื่อดัง ซึ่งตลกดังบอกทีมงานว่าอย่าทำแบบนี้มาทอล์กโชว์ในรายการ ถ้ายังเอามาอีก ตลกดังจะขอลาออก ทำให้บอสสวยโทรมาหาตลกดัง ชวนไปเล่าชีวิตรันทดจนตลกดังรวย เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนมาเรียนคอร์สดิไอคอน แต่ตลกดังไม่ไป บอสสวยยังถามอีกว่าติดเรื่องเงินเหรอ ตลกดังบอกปัด บอกราคาสูงๆ จะได้จบๆ บอกว่าสิบล้าน บอสสวยตกลง ตลกดังเลยต้องโยนให้ผู้จัดการตัดสินใจ ซึ่งตลกดังบอกว่าไม่ให้รับบอสสวยเลยไปหานักร้องดังชายภาคอีสาน เขาก็ออกมาปฏิเสธว่าไปจริง แต่สุดท้ายก็ไม่เอา และทางด้านของชาวโซเชียล ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ฉันรู้เลยว่าตลกคนนั้นเป็นใคร นางเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ อยากรู้จังว่าตลกดังคนนั้นเป็นใคร โชคดีมากที่ยังไหวตัวทัน เห็นค่าจ้างแล้ว ทุ่มเยอะมากเลย